ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเอางัวชุดใหม่จากพลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องครับมีงัว สาวหนังหนาๆมาให้พี่ให้น้องได้ชมนี่หลายตัวเลยเด้อครับเด้อ นี่นะครับเนาะ แล้วก็มีอนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ย่างเด็ดเลยนะครับพี่น้องคลิปเบื้องคลิปให้จบกันแล้วกันนะครับเนาะ ทางหลังก็มีงัวเด้อครับพี่น้องครับยังอีกหลายอยู่ พิกัดอยู่ที่บ้านเปือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ เพื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยว Boonchoo สิพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับท่านจอยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีมาใหม่เนาะจอยเนาะ
ค่ะ เด็ดๆเลยค่ะมื้อนี้
เด็ดๆเลยฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
063-734-2326 ค่ะไลน์ก็เป็นเบอร์นี้แหละค่ะ แล้วก็ Facebook กับพลอยใสฟาร์มค่ะ
ครับโอเคครับตัวแรกเบอร์หนึ่งเอาตัวไหนครับ
เอาเป็นอนาคตพ่อพันธุ์รอๆเลยค่ะ
นี่พี่น้องครับตัวนี้
สีบ่ผิดหวังเลย
อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้นี่ต้องบอกว่ายางรอเด้อครับพี่น้องเด้อ ยางรอแล้วก็ลูกพ่อได้จอยตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของ VL ค่ะ
ลูกของ VL อายุจักเดือนละครับ
ได้ประมาณ 8-9 เดือนค่ะ
8 ถึง 9 เดือนสูงเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ130ค่ะพี่
ประมาณ130เด้อครับพี่น้องครับแดงดีหลังตรงเลยเด้อพี่น้องครับ สีนี่ย่างแจ่ม เด็ดๆตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เอา 23,500 ค่ะ
ตัวนี้เปิดเบาๆ
เปิดเบาๆให้เลย
23,500 นะครับ 23,500 อยากได้โทรเอายุดหน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยวสิเพิ่งพาเบื้องรายละเอียดใกล้ๆกันอีกที่หนึ่งนะครับเนาะตัวนี้เป็นงวดที่หัวโลดน่าจะเห็ดเขาจนหายแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโบดเต็มนะครับขอบหูดำเบื้องแข้งเบื้องขานะครับเนาะ นี่สวยๆเลยนะครับเป็นงวดค่อนข้างที่จะเชื่องเลยล่ะพี่น้องครับสังเกตตาทายยืนนะครับเนาะนี่จับได้บายได้นะครับด้านซ้ายก็ ถือว่าแดงดีนะครับพี่น้องครับ ด้านซ้ายนี่แดงดีนะครับเนาะ นี่สวยๆเลยเดี๋ยวจะพายางไปเบื้องเงาหางนะครับ นี่นะครับ นี่ไข่สองนะครับเบื้องเงาหาง นะครับเนาะนี่เด้อ ไข่ดำสองใบนะครับนี่เบื้องแนวหลังนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่างามสวยแจ่มเลยล่ะพี่น้องครับ เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เบื้องแนวหลังนะครับเนาะ ดูแนวหลัง นี่ นี่เอา สวยๆเลยนะครับ นี่ ใครอยากได้ก็โทรเอาเด้อครับพี่น้อง โทรเอาตัวนี้งามอีหลีครับผม สวยจริงๆนะครับเนาะ นี่แค่ตัวแรกเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวแรกนะครับเนาะ นี่ ตัวนี้งามมีดีพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะเอารูปตอนมันแดดออกแนบขึ้นให้ตรงนี้น้ำเด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อพี่น้องอยากจะเห็นสีชัดๆนะครับพี่น้องครับรับรองว่าสวยจริงเด็ดจริง นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัว ที่2นะครับเนาะ ตัวนี้ต้องบอกว่าย่างหนาเลยนะครับพี่น้องครับ หนังหนาตัวนี้ลูกพ่อได้จอย
เป็นลูกของ DB ค่ะ
ลูกของ DB อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุได้ประมาณ 7-8 เดือนค่ะ
อายุ 7-8 เดือนนะครับ ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่
น่าจะ125ได้ค่ะพี่
ใส่
125บวก
125ได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้หนานะครับเนาะ จอยเปิดเท่าไหร่
เอาเบาๆค่ะ 18,500 ค่ะ
18,500เด้อครับพี่น้องตัวนี้ 18,500 นี่ 18,500 ยืนเทียงทีรี่ หนังหนาๆนี่แหละครับผม เราจะพาเบิ้งรายละเอียดอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ หนังหนาดีเลยนะครับ นี่หนังหนาสวยๆงามๆหูเชื่องคือการจับได้ใบได้ครับพี่น้องครับ นี่ สวยๆงามๆเลยนะครับ นี่ 18,500อยากได้ก็โทรเอาครับผม เงาหางบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับเอาผู้ใดหางัวที่เป็นเนื้อหนังหนาๆอยู่กับมาเอาครับ10,000 กว่าบาท 18,000 ต่อได้อีกนะครับแล้วก็ส่งฟรีจากโลกกระจอย
ค่ะ ส่งฟรีประมาณบ่เกิน200โลค่ะพี่
ส่งฟรีประมาณ200 โลเด้อครับพี่น้อง หนังหนาอยากได้ก็มาเอาตัวที่3ครับ
ค่ะ
ตัวที่3นะครับกติภาพไปเบื้องตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ตัวที่3ตัวนี้หลังตรงดีสวยดีเบื้องหนังข้อพี่น้องครับก็ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับเนาะ
ตัวนี้เป็นลูกของจัมโบ้ค่ะ
ตัวนี้ลูกของจัมโบ้ อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุประมาณ9 เดือนค่ะ
อายุ9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อจัมโบ้9 เดือน หัวโล้นหลังตรงสวยๆแข็งๆ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไป 21,500 ค่ะ
21,500 ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่นี่
น่าจะประมาณ130บวกลบค่ะพี่
30 เนาะใส่ประมาณ130เด้อครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆครับพี่น้องเอาเบิ่ง ทรงหน้าเบิ่งหนังข้อเอานะครับเนาะเบิ่งมุมไกลๆน้ำนะครับ พวกชีดเป็นจังไดอันนั้นดำๆนี่กัน อีหยัง
ไอ้เพิ่นไปหารถซื้อค่ะ
จาระบีบ่
จะเป็นน้ำมันเป็นแมน
น่าจะน้ำมันเครื่องจาระบีเป็นสั้นแหละพี่น้องเอา
ค่ะ
นี่เด้อหน้าตาเอาเบิ่งแผ่นหลังเบิ่งใกล้ๆครับโอ้โหเฉียงๆเนาะ นี่เด้อนี่เบอร์ที่3นะครับพี่น้อง เบอร์ที่3เสียดายแดดบอกก็ซื้อว่าให้มันแดดออกอยู่พี่น้อง นี่นะครับ เอาหางกลมๆนี่แหละครับผม นี่เด้อ เอาหางกลมๆเลย เดี๋ยวจะพาเบิ้ง สีด้านขวานี่กับว่าปานว่าด่างเด้อพี่น้องครับ นี่เอาเบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งด้านขวาของน้องเขานะครับเนาะ นี่ ด้านขวาไม่ปานไม่ด่าง นะครับเห็นบ่พี่น้องมันตัวใหญ่อยู่ด้วยครับตัวจริงๆนี่ครับผม มาเบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวตรงไหนสีบ่ชัดเดี๋ยว Boonchoo สิย้อนให้เบิ่งใหม่ด้วยครับอันนี้เบอร์ที่4นะจอยเนาะ
ค่ะ
เบอร์ที่4ตัวนี้หางใหญ่หางหนาขึ้นมาอีกหลายเลยเด้อครับพี่น้องครับเบิ่งใหญ่ตันไทยบักนาวตัด ตัวยางอ้วนเลยล่ะ ตัวนี้นี่ลูกพอได้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้เป็นลูกของโนเบิลค่ะ
ลูกโนเบิลน้องจักเดือนละครับ
ได้ประมาณ 8-9 เดือนค่ะ
อายุ8 ถึง 9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่
ประมาณ130
ใส่ประมาณ130เด้อครับพี่น้องครับใส่ประมาณ130โนเบิลอ่ะเบิ่งทางหน้าทางคอก่อนราคาจังฟังกันนะครับเนาะ อ่ะเบิ่งเล็บตัวจริงนี่สีแดงเข้มนะครับพี่น้องคันสีแดดออกนี่เหลี่ยมมากๆเลยล่ะตัวนี้ จอยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไป 24,500 ค่ะ
ตัวนี้ 24,500เด้อครับเด้อ 24,500 นะครับ 24,500 นะครับนี่เบิ่งเอาหางเบิ่งท้ายนะครับ นี่ เบื้องด้านขวากะ บ่มีปานบ่มีด่างคือกันนะครับพี่น้อง นี่ บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อ นี่นะครับ เบอร์ที่4งามๆนี่แหละครับผมใหญ่ๆหนาๆนะครับเนาะ นี่นะครับ เบอร์ที่4สวยๆนะครับเนาะ เบอร์ที่5นะครับเนาะ เบอร์ที่5ตัวนี้ใหญ่ใส่ประมาณ140นะครับ
ค่ะตัวนี้ได้
โครงสร้างใหญ่คัก
ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ตัวนี้อายุปีกว่าลูกของพอใดนี่
ตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตค่ะ
ลูกของช็อกโกแลตนะครับตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่แล้วก็สีค่อนข้างที่จะแดงดีทีเดียวนะครับเนาะตัวจริงมันใหญ่เด้อพี่น้องครับสูงเกือบ140เบียดล่ะตัวนี้ มันจักเดือนละตัวนี้
ตัวนี้ได้ประมาณ13 เดือน14 เดือนค่ะประมาณนี้
13 14 เดือนแต่ว่าโครงสร้างนี่ใหญ่คัก
อีกบ่โดนก็ผสมละ
สีค่อนข้างที่จะแดงเข้มแล้วก็ตัวนี้น่าจะเลี้ยงบ่โดนน่าจะได้ผสมใกล้ๆนี่แหละครับผม จอยเปิดไว้เท่าไหร่
22,500 ค่ะ
ตัวนี้ 22,500 นะครับเป็นงัวเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อ โบดนะครับเนาะเครื่องดำนี่ด้านขวากะบ่ปานบ่ด่างหรอกครับ นี่ เดี๋ยวไอ้ผู้ใดท่านเห็นสีเดี๋ยวแดดออก <coughs> แดดออก Boonchoo สิทวนให้เบิ่งใหม่เด้อครับพี่น้อง 22,500 เนาะ
ค่ะ
นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับเดี๋ยวผมถอยมาไกลๆให้เบิ่ง นี่ อันนี้อยู่ในระยะประมาณ2 เมตรเด้อครับพี่น้องครับนี่แต่ตัวค่อนข้างจะใหญ่ละหลังตรงแล้วก็ตัวยาว เขาเนี่ยก็เฮ็ดให้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว เห็นแล้วมาเบิ่งตัวจริงได้เด้อครับเด้อบ่ปานบ่ดัง งามนะครับเนาะ นี่ อันนี้ตัวที่5เนาะ
ค่ะ
ตัวที่5นะครับ เดี๋ยว ต่อไปสิพาเบิ้งตัวที่
ตัวที่ 6 ค่ะ
6นะครับพี่น้องอ้างๆนี่แหละป่ะนี่ตัวนี้อ้างๆแข็งๆหุ่นลึกๆ
ค่ะ ตัวนี้เป็นลูก KF72 ค่ะ
ตัวนี้ลูก KF72 น้องจักเดือนแล้วครับ
ได้ประมาณ 8-9 เดือนค่ะ
อันนี้ประมาณ8 ถึง 9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ส้นสูงนี่130บวกๆไปหลายแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้8-9 เดือน ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
19,500ค่ะ
ตัวนี้19,500เด้อครับเด้อ19,500นะครับ นี่งบมาถึง20,000ได้ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม เบื้องหน้านะครับ นี่ เบื้องแผ่นหลังครับ นี่เด้อ นี่นะครับเอาเบื้องคูตัวนี้ไปน้ำ นี่อยากให้เบื้องว่ามันตัวใหญ่ส่ำไหนนะครับเบื้องมุ้ยไก่นี่19,500นึงไหมพี่น้อง มันตกเตะอ่ะ19,500อันนี้ตัวที่
ตัวที่
6
6ค่ะ
6อ่ะต่อไปสิพาไปเบิ้งตัวที่7นะครับเด้อ ตัวที่7นะครับ นี่ มีแต่งามๆเลยครับผมตัวที่7
ตัวนี้เป็นลูกของ DB ค่ะ
ตัวนี้ลูก DB หนังหนาๆเลยแหละพี่น้องครับ ไอ้มันจักเดือนแล้วนี่
ได้ประมาณ6 เดือน 7 เดือนค่ะ
ประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะครับพี่น้องเอาเบื้องหนังข้อเอานะครับ6-7 เดือนแข็งๆแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับเนาะ6 ถึง 7 เดือนสูงเท่าไหร่ครับ
น่าจะ125
อ่ะสูงประมาณ125นะครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
16,500ค่ะ
ตัวนี้16,500นึงเด้พี่น้องครับ16,500นะครับเนาะ16,500เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางหางนะครับ นี่เบิ้งทางหางเอาเบิ้งเอาหางแข็งๆนี่แหละครับผม นี่ นะครับ เราจะ นี่อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้ด้านขวากับบัวปานบัวด่างนะครับผม อยากได้ก็มาเอานะครับ16,500ได้หนังหนาๆนี่แหละพี่น้อง มักตัวใดเลือกเอานะครับ เลือกเอา นี่ตำหนิไม่มีนะครับ ตำหนิไม่มีเอา ตัวต่อไป
ค่ะเป็นเบอร์8ค่ะนี่ลูกฮุตตันค่ะ
ต่อไปลูกฮุตตันนะครับพี่น้องครับเบอร์ที่8ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่สูง130บวกๆแล้วล่ะ ไอ้น้องจักเดือนละครับนี่
ได้ประมาณ10 เดือนค่ะ9 เดือน 10 เดือนค่ะ
ประมาณ10 เดือนนะครับพี่น้อง9 ถึง 10 เดือนนี่แหละใส่ประมาณ130นะครับลูกฮุสตันนะครับ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
13,500ค่ะ
ตัวนี้13,500เด้อพี่น้องครับ13,500นี่ให้เบื้องหน้านะครับเนาะ เบื้องแผ่นหลังเรียกเอา13,500 นี่ บวชสุดโตนละพี่น้อง ตัวข้างๆกันเงาหางเนี่ยครับ นี่ 13,500 ได้ใส่130ตัวนี้ 16,500 จะได้ย่างหนานะครับเนาะเลือกเอาพี่น้องมักแบบใด พี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงอีกเด้อครับเด้อขันมาได้งามงามกว่าที่ถ่ายคลิปแน่นอนครับผม นี่ หนักหนาหนาอ่ะ13,500ตัวใหญ่ๆอันนี้เบอร์ใดก็ใจ
ตัวนี้
เบอร์
เบอร์8 ค่ะ
8 เนาะ อ่ะพี่น้องครับเบอร์ที่8ตัวที่9ครับ
ค่ะเอานี่ค่ะ
เอาที่9เอาใส่สายดำสีบักตาลนี่แหละครับผม
จากหัวโล้นธรรมชาติ
เป็นโลนธรรมชาติแล้วก็ตัวนี้ได้สีดำแดงนะครับเด้อโลนธรรมชาติสีดำแดง อันนี้ง้อจักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้ได้ประมาณ10 เดือนค่ะ
โอ้ดำเลยจนกล้องบ่โฟกัสเดี๋ยวเด้อ นี่ อายุ10 เดือนลูกพ่อใด
ตัวนี้เป็นลูกพริกแดงค่ะพี่
ลูกพริกแดง10 เดือนสูงก็ใส่ประมาณ130เด้อครับพี่น้องครับโดยประมาณนะครับเนาะแล้วก็ได้โลนธรรมชาตินะครับตัวนี้ นี่ งามๆเลยตัวนี้พี่น้อง ผู้ใดมักสีแบบนี้มักสีหายากนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาดู นะครับ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
12,500ค่ะ
อ่ะตัวนี้ 12,500เด้อพี่น้องครับอ่ะ 12,500อ่ะ มาเอาพี่น้องครับ 12,500นะครับ นี่ อ่ะ 12,500ตอนนี้บ่มีหรอกครับผมนี่มักตัวใดมาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่งามๆครับ อ่ะ นี่อันนี้เบอร์ที่9เด้อพี่น้องครับ เบอร์ที่9เบอร์ที่10ครับ
เอาตัวนะคะ
อ่ะเบอร์ที่10อ่ะตัวแดงๆนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะทางหลังมีอีกอยู่แล้วครับเด้อ ตัวที่10ตัวนี้สีแดงคือกัน
ค่ะตัวนี้เป็นลูกแดงใบเล่ค่ะ
นะครับ ลูกแดงใบเล่นะครับเด้อน้องอายุจักเดือนละ
ได้ประมาณ8 เดือนค่ะ
อายุประมาณ8 เดือนแดงใบเล่นะครับ สูงอยู่ที่เท่าไหร่จอยตัวนี้
ประมาณ125บวกลบค่ะพี่
อันนี้ใส่ประมาณ125เด้อครับพี่น้องอ่ะจอยเปิดเท่าไหร่
14,500ค่ะ
อ่ะตัวนี้ 14,500เด้อครับ 14,500ก็ได้แดงได้หนานะครับเนาะได้หนาดูดีก็มีอนาคตอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ได้อ่ะเบิ้งช่วงหนา นะครับเบิ้งช่วงไหล่นะครับเนาะ นี่ เบิ้งแผ่นหลังอ่ะใครอยากเห็นขวนก็เบิ้งเอาไกลๆนะครับเนาะ นี่เด้อ อ่ะ นี่นะครับ นี่เด้อเดี๋ยวไปช่วยสิภาพเบิ้ง ทางหางทางท้ายนะครับ แดงดีพี่น้องครับ งามๆนี่แหละพี่น้องครับ ใครอยากได้ก็มาเอานะครับ นี่ หมื่นเท่าใดก็ใจ
14,500 ค่ะ
นี่ 14,500หนึ่งพี่น้องครับ เลือกเอา นะครับ นี่ เบิ่งเอามักตัวใดเลือกเอาได้อพี่น้องเด้อต่อได้นะครับเนาะ ตัวนั้นใหญ่ๆงามๆเด้อครับตัวต่อไปครับผม
ค่ะเอาเป็นชุดหลักพันค่ะ
ต่อไปหลักพันมีให้อยู่เด้อพี่น้อง หลักพันมีจักตัวจอยทางนี่
มีคู่หนึ่งค่ะ
คู่หนึ่ง
ที่จริงมีสามตัวแหละแต่ว่าตัวนี้มันเจ็บขาก็เลยเอาออก
โอ้ ตัวนี้เอาตัวนี้บ่ได้ทายได้อครับเด้อทั้งหลังนี่ก็สิเป็นคู่นี่เนาะ
จ้ะ
หลักพันกับตัวใหญ่เติบอยู่ดอกพี่น้องครับ เอาไอ้มันไอ้จักเดือนแล้วตัวนี้
ประมาณ 6 เดือนกว่า 7 เดือนหมดค่ะ
6 ถึง 7 เดือนนะครับ แต่ละตัวพี่น้องครับ เอาสองตัวที่ผูกอยู่นี่เด้อ นี่ 6 ถึง 7 เดือนแต่ละตัว สูงประมาณเท่าไหร่แต่ละตัวนี่
น่าจะประมาณ 120 ได้ค่ะ
ประมาณ 120 นะครับ ส่วนสูงโดยประมาณ
ตัวนี้ได้ประมาณ 7 เดือน
ตัวแดง 7 เดือน
แม่นค่ะ ตัวนั้น 6 เดือน
ตัวนี้ 6 เดือนนะครับเนาะ เอาจอยเปิดตัวละเท่าไหร่นี่
ตัวละ 9,900 ค่ะ ขอยกคู่ตัวละ 9,900
ตัวละ 9,900 เอาแบบ
ค่ะส่งให้ 100 โลค่ะ
เอาแบบยกคู่ส่งให้ฟรี 100 โล อันนี้เอาเป็นเบอร์เดียวกันแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออ เอาเป็นเบอร์สุดท้ายเป็นเบอร์เดียวได้อพี่น้องครับ ไผอยากจะแยกนี่ให้ถามเอานะครับ หรืออยากจะได้ตัวนี้ใส่กับเบอร์ใดก็ได้นะครับ หรืออยากได้ตัวนั้นใส่กับเบอร์ใดก็ได้
แม่นค่ะ แต่ว่าบัดถ้าเอาอีกตัวหนึ่ง พวกมื้อนี้ก็ให้ 9,900 คือเก่าค่ะ
เออ นี่นะครับพี่น้องครับ ถ้าเอาตัวใดตัวหนึ่งพุ่น เอาคู่นี้ไปนำกับ 9,900 คือเก่าครับผม อ่ะ นี่ เอาเบื้องด้านขวา อ่ะ นี่นะครับ ตำหนิบ่มีหรอกพี่น้องครับ นี่ อ่ะ นี่ สวยๆ เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวละ เดี๋ยวรอเบื้องอีกข้างหนึ่ง อ่ะ ค่อยๆ ลุก นี่ เป็นงัวโบดสุดโตเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวที่ราคาบ่ถึงหมื่นที่เป็นบราห์มันก็มาเลือกเอาได้นะครับเนาะ นี่ นี่มีให้อีกคู่หนึ่งนะครับเนาะ มื้อนี้จอยนี่น่าจะมีให้ประมาณนี้เนาะ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ